ช่วงนี้มันไม่ค่อย
เจอปืนไง
เออชอบนะ
ไอ้ห่ายิงบอท
ร้อนโชว์นะ
อืม
มันล็อกมันล็อก วี พี เอ็น คือเราไม่งั้นไม่รอดแล้ว
เออตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอไอ้ให้ยืนโง่ๆอย่างนั้นเลยว่ะ
มันไม่เคยเจอไปซ้
อืม โหเจอแต่เทพๆทั้งนั้นไอ้ห่า
ก็กินกัน
ำไหน
ลงไหนอะ
แมปปะ แมปปะ
รีเซเจนนะลงสุดแมปเลยเหรอ
เหมือนกันอร่อยกว่า
เฮียมีคนด้วยว่ะ
อันนี้อร่อยกว่า
แล้วก็มีหลายคนด้วยว่ะพี่
ตามลงแล้วกัน
อร่อยแหละ
โดนคาราหัก
แต่ดิซีมันไม่มีปืนนะ
ใช่
ไม่ใช่ทันเดอร์ มีคนอยู่แล้ว
มีแล้วมีสไนมาแล้วนี่ไงโดนอยู่นี่ไง
ลุงระวังระวังระเบิด ดาวลุงดาวซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ถูกต้อง
โอ้ย
เฮียปืนมึงดีดไปไหนเนี่ยไอสัตว์
เอ็กไม่ตัวเอ็กไม่ตัวไม่ตัว
อันหนึ่งนะ
อันนี้มันตีสามหรือตีสี่วะ
ตีสามตีสาม
ข้างบนก็มีนะเนี่ย
เยอะจัง เยอะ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 
โอ้ยโอ้ยสามตัวแล้ว
ไหวเปล่าวะ
ไม่ไหวไม่ไหว ลุกขึ้นพอดีเลย
พี่สู้มันเลยดิ อยู่ข้างบนสอง
มันมีอีกตัวหนึ่งมามันมีอีกตัวหนึ่งมาพอดีไง
มันลงสี่ละลุง
อืม
ต้องไปลงข้างล่างอ่ะ
มาแล้วสามมาแล้วระวัง
ช่วงนี้มันขายขายไม่มีเหรอ
ซื้อมา
ไม่หมายถึงว่าใส่ของ
อ๋อ
เฮ้ยมีคนลงมาเพิ่มมาลง
ถังร้อนคนก็ไม่ค่อยลง
ยิงกักกักอยู่ข้างบน
โอ้
มันพลาดแล้วพี่เจนผมไม่มีหูฟัง
ดูไปแล้ว ลูกนี้ก็อร่อย ใช่
อ่านัดก็มีผล
ลงมาแล้วลง หัวเรา
เสียใจลืมหันไม่เข้าอ่ะเนี่ย
หัวลง
ดาวดาว
เชียร์ให้เจอไอ้นี่
ทุกหมดทุกหมด
หวานเลย
ไม่ได้ผ่า เขาจะห่วงไอ้โด
ไหวไหมพี่
ไม่ต้องใส่เลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไปนู่นแล้ว
อุ้ยโอ้โหปืนอะไรวะ โอ้สไน
ลุงเกิดยัง
ไม่ไหวนะ
ลุงเกิดยัง
ไปแล้ว
อีกรอก่อนอีกรอก่อน
โอเค
พี่ไม่มีหูฟังอ่ะต้องแงะไปด้วย
เอา
เอ้า
อยู่นี้ตัวหนึ่ง
กี่ตัวตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
มาแล้ว
หัวเรา
ตรงฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
ดีค่ะ ไม่ได้กินตา
นิลา
ตาตา
นั่งดูทีวีแล้วก็ไอ
โอเค
จะลงปะยินเสียง
ใช่อ้าวลุง
แต่ตาเขาอยากกินน้ำแข็งขวดใช่ไหมก็ก็ ก็หนูบอกว่า
ลงมายัง
แข็งนะถ้ามี
ลงโหลดได้ไหม
ไม่ไป แต่ตาก็ไม่รู้ก็คืออยากกินนะก็ไปซื้อเปา
ไปรอให้ เฮ้ยบนตึกมี
น้ำแข็ง
โอ้รถไฟก็ยังมี
ที่ ดูทีวีอยู่นะ
บนรถไฟมีคนเหรอ
โอ้ย ไม่มีตึกข้างๆเฮ้ย พี่มี ยิงพี่อยู่
เอ้าทำไมเก็บไม่ได้เลยวะ
ตึกสีเหลืองที่ mark ไว้อะมี
เอ้าเก็บไม่ได้อะ
ที่ลุง mark
มันอะไรอะ เก็บโหลดไม่ได้ ถึงไม่มีแล้วด้วย
เอ็กตาควันเหรอ
เปล่า
อ๋อมีตัวลง
ไม่ได้
ใช่
แต่เหมือนหน้าแม่ใช่ไหม
หน้าผมมีตัว
เฮ้ย
ตัว
ชอบคือ
พี่โดนตรงไหนอ่ะ
เยอะนั่นแหละคนเยอะแล้วเข้า
ตรงที่ mark อะ mark ให้อยู่
โดนโดนโดนสะกิดสะกิด
ดาว
เฮ้ยดาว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 ซ้ำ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 
ตาย
เช้าทุกเช้า
ที่ที่หมดทุกคนไม่เหมือน
กินข้าวเสร็จแล้ว
เอาโหลดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จบเลยเหรอ
ได้ป่ะเดี๋ยวลองไปดูหน่อย
ดูได้
โหลดมาอยู่ในน้ำอ่ะ
พอล้างหน้า ล้างหน้าแล้วปาก
เอ้ยไม่ได้เว้ย
ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงยิงยิง
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ก็อยาก เป็นลูกแม่
ยิงกันตรงไหนวะ
เฮ้ยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วในน้ำไอ้ห่า
เริ่มมองหน้ากันแล้วเลย
อยู่ในน้ำกำลังขึ้นบันไดกำลังขึ้นบันได ขึ้นบันไดขวามือลุงระวังนั่นแหละ
ยายยายยาย ตอนท้องยาย
น่ะบันไดนั่นแหละ
อ๋อเหมือนตอนเราตอนเหมือนจะสบายมาอยู่
น่ะน่ะเห็นไหม
ถอดไว้ให้
ระวัง
โอ้ยก็ยาวเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวมัน
สมัยวัยรุ่นเขาจะ
ลงมา
มีสิวใช่ไหมเขาจะเริ่มมีสิวใช่ไหมแล้วยายนางหน้าไปปล่อยเหรอ
ข้างปากแล้วก็ผ้าเช็ดให้แห้ง
แล้วไปมามัน
เก็บไม่ได้ใช่ปะ
พอ
โอ้ยคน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 
สิวหายเลยเหรอ
มีคนมีคนมีคน
แม่เหมือนกับมสาม
มันตึกเพียบเลย
สามปีตั้งแต่ตอนมสี่นะมสี่มห้าหกก็ไม่อยู่
ใช่
เอา เอา อยากได้เปรี้ยวๆไง คือได้ไม่ได้
อยู่แล้วโอ้ย
เป็นมะม่วงหวานไม่มะม่วงเปรี้ยวเท่าไหร่มันเป็นมะม่วงหวาน ผักมา
ด้วย ลงสามตัวเรียบเลย
กินก็พอลูก
อุ้ยอุ้ย
เปรี้ยว
ตรงไหนวะข้างบนเหรอ
หวานทั้งหมดเลย
หัวบนหัวบนหัวบนหัว
ข้างบน
ตายไปเลย
ไม่ได้
พอแล้วลูกไปถ้าไม่กินก็พอกินนะ
ระเบิด
น่าจะอาบน้ำแล้วแม่เป็นไรแล้ว
กินต่อติดกันมาตั้งเยอะเลย กินเคบับ แต่แต่เคบับแต่ ถ้าเคบับเขาอ่ะ
อ้าวโดนเด็
กินไปนะ จะเจอกับลูกกัน
โดนเด็ มาละซ้ายหลัง
เอาเสื้อผ้าไว้ข้างนอกมันเหม็น
ผมโยนระเบิดไว้
นุ่งอย่างนี้ไปไปถอดในห้องน้ำโตแล้วทีนี้ไปถอดในห้องน้ำแล้วก็นุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาแล้วก็เอาเสื้อผ้าใส่
มันหนูนี่หว่าสายมุดท่อ
ลูก
เออทำไมแล้วก็เวลา
โอ้ยเจ๊อีนี่
เขามีคนใช่ไหมแล้วก็เขาจะถอดแค่ตอนตอนเข้าเวลาถอดก็ห้องอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ดูเต็มเต็ม
อืมนุ่งผ้าเช็ดตัวไปดีๆ
ขวามา
วาย
เวลาโต
เกิดใครเกิดใครเดินขึ้นมาเนี่ย
ตรงที่ทางที่มา
ไปอีกแล้วโตเป็นวัยรุ่นแล้วอ่ะ
ไม่ลงอ่ะ
เออ
โดนระเบิดแล้วเนี่ย
เอานุ่งดีๆผ้าเช็ดตัวผ้า นุ่งดีๆนุ่งดี
เหมือนผู้ชาย
ๆเอออย่างนั้นแหละถูกแล้ว
เกือบดาวเกือบดาว
ผ้าอ่าดึงอย่างนั้นแล้วก็ดัดลงไป เออ
นั่นนะ
จ้ะ
เดี๋ยวมันไม่แน่น
พาไปหลังคามี
ก็จับจับไว้ได้ต้องแน่นหรอกเดินแค่นั้นแหละไป
โอ้ย
เหน็บไปสิลูกไม่ต้องเอามือดัน
ลุงตามหลังมาลุงตามหลังมา
เดียวเออ
เอียง
เออใส่ตะกร้าไว้
เอาแล้วจะเอารีโมทไปทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้โหช่วยด้วยเออ
แล้วก็เอาผ้า
ดาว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 เข้าซ้ำเลยเข้าซ้ำเลย
ค่อยเอา ใส่ตะกร้าไว้แล้วผ้ากลับมาด้วย
ที่ไหนอะ
เนี่ยในที่มันตายอยู่อะครับ
ทำละทำละทำละ
โอเค
ใส่แล้วแบบนั้นใส่ทุกวันโน้ตเนี่ยมันกัด
ทำไมผมเก็บปืนไม่ได้วะ
กินหมดตอนไม่ไปแล้วได้ง่ายๆ ไม่มา
บักบักเปล่าวะทำไมมันวิ่งสไลด์สไลด์แล้วมันวิ่งแบบวับวับ ตัวลง
ตรงนี้ ยังไม่เคลียร์เลย ดาวครับบนข้างบนดาวแล้วครับ
เก้า
เอาระเบิดยัดไว้ดิ
มีระเบิดไหมมีระเบิดไหม
มีปะวะ
ไม่มี
ติดตามตัวทำ
สองครับสิบเอ็ดร้อยหนึ่ง
โอ้ย ลั่น
สิบเอ็ดร้อยหนึ่งมาสิบกว่าสอง
ให้วงมา วงมา
อืม
อนุญาตประสานนายทหารเป็นสักครู่ครับศูนย์
ไปออกมา ข้างบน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  <coughs>
โอ้โหไอ้พี่วะ
พี่บินหนีก่อนพี่บินหนีไปก่อน เดี๋ยวเกิดละเจอเจอกล่องเก็บกล่องเจอกล่องเก็บกล่อง
จะใหญ่ให้ครับพี่ศูนย์ครับ
<coughs> อ้าว
นะกินต่อ
เกิดอะไรขึ้น